สวัสดีครับผมกลับมากับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มียูทูบเบอร์มา collab ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็มีพี่
กายหงิดจากช่องกายหงิดครับผมอ่างงงง
อ่า อ่า
ช่องผมนี่ก็จะเกี่ยวกับ cast เกมเป็นหลักนะครับ แต่ว่าผมก็มีทำอาหารบ้างนะฮะ
บอกมี skill อยู่นิดนึงมี
มี skill skill โคตรโหดของผมอ่ะบอกเลยครับผม
skill ครับ เมนูนี้นะครับที่เราจะทำเป็น Italian sausage นะครับ Italian sausage เป็นแบบอาหารที่มีแบบ spice เยอะมากหลายอย่างมาก
อ๋อ
อันนี้นะครับก็คือตัว main ของเราอ่าเริ่มตัว main ใช่
ตัวหลักของเราในวันนี้เลย
นั่นก็คือหมูบดจาก ซี พี Selection สดสะอาดมาตรฐานส่งออกนะครับผมเขาไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงเลี้ยงด้วยโปรไบโอติกส์นะครับปลอดภัยจากยาปฏิชีวนะอีกต่างหากนะครับผม
ของสดแบบเนี้ยกับเครื่องเทศครบครันแบบเนี้ยออกมาเป็นยังไงนี่ผมแบบตื่นเต้นเลยนะฮะ
ต้องอร่อยครับผมมา
รอชิมเลย
ต้องใช้เยอะวันนี้ อ่ะโอเคอย่างนี้นะครับเรามาเรียงอย่างนี้เป็นใบทับๆกันนะครับเราก็จะหมุนไปอย่างนี้นะครับ
มันต้องซอยมันต้องหั่นด้วย
หั่นต้องหั่นครับผม
อ๋อ
ทานเนี่ยอ่ะเราก็จะหานะครับอันที่มีใบๆเยอะๆอย่างนี้ครับแล้วเราก็จับเราก็ดึง
ถ้าเกิดทำนี้ใบมันก็จะออกมา
ใช่อ่ะ
สรุปเลยเราจะตำแค่เครื่องเทศ
ครับผมเราตำแค่เครื่องเทศครับผมส่วนพวกที่เป็นแบบว่า fresh spice ก็คือ fresh herb เนี่ยเราก็จะ
แยกไว้
แยกไว้สับไว้นะครับแล้วค่อยเอามาเติมทีหลัง เกลือเนี่ยจริงๆนะต้องใส่เยอะ ต้องใส่เยอะพริกไทยดำพริกไทยขาว
อ๋อ
พริกไทยดำนะครับเราก็จะใส่เยอะกว่าแต่พริกไทยขาวมันก็จะให้ความฉุนนิดนึง
อืม
เราก็ใส่มันนึง แล้วก็เราก็จะใส่เยอะนิดนึงนะครับผมถูกแล้ว
เฮ้ย
ส่วนตัว coriander นะครับก็คือหรือเมล็ดผักชีเนี่ยประมาณนี้ นิดนึงครับผม
อืม
ส่วนตัวนี้เนี่ย cayenne pepper นะครับผมเราก็ใส่ประมาณนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้เขามีความเผ็ดนะครับ ปาปริก้าอ่ะ มันมีน้ำตาลเนี่ยนิดนึงพอเพราะว่ามันหวานของกระเทียมเราก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนนิดนึงเพราะเราอยากให้เขามีกลิ่นกระเทียม อ่าครับตอนนี้นะครับเราทำเครื่องปรุงของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในตัวหมูบดจาก ซี พี Selection กันนะครับผม อ่ะตอนนี้นะครับเซียงก็ย้ายมาที่เตานะครับเพราะว่าหมูบดจาก ซี พี Selection เนี่ยที่เราจะผสมเข้าไปในนี้นะครับเราต้องชิมนะว่าตัวเครื่องปรุงเนี่ยที่เราใส่ลงไปพอไหมหรือน้อยเกินไปเราเลยต้องเอามาลงกระทะให้เขาสุกแล้วเราก็ชิมว่าไอ้เครื่องเทศที่เราใส่ลงไปพอยัง
อืม
นี่
ช่วงนี้ช่วงนี้ stream เกมอะไรอยู่ครับเล่นเกมอะไรบ้าง
ช่วงนี้ก็ cast หลายเกมครับผม ถ้าใน YouTube ก็ไปเรื่อยเลยครับแต่ส่วนมากจะ cast เกมมือถือเป็นหลัก
เพื่อนก็เคยไปดูแบบพวกแบบ cast เกมอ่ะมันแบบยากไหมเพราะมันต้องมีแบบอะไรเปิดอะไรแบบ
อืม
โอ บี เอส เปิดอะไรแบบ record หน้าจอเปิด record
อ๋อไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลย
ไม่ยากเหรอครับอ่า
ใช่ ถ้าเรื่องอุปกรณ์อ่ะไม่ได้ยากมาก
อ่าจากนั้นเราก็ใส่ลงไป แต่เซนยังไม่ใส่หมดนะเพราะเซนกลัวว่ามันจะเยอะเกินไป อ่าประมาณนึงก่อน
อืมหอมเลยนะฮะรสจัดชอบ วัตถุดิบที่เตรียมมานี่เหมือนรู้ใจเลยนะคือผมแบบชอบกินแบบหมูบดพอดีเลยอะพอหมูบดหมูสับ
ใช่ครับ อ๋อ เอาครับ มา แล้วพี่กายครับมีอาหารที่แบบชอบไหมแบบ
มีอยู่แล้วนอกจากหมูบดที่ชอบนะก็จะชอบกินสเต็กแล้วก็อาหารญี่ปุ่น
อ่า โอ้ยเหมือนกันนะซึ่งก็ชอบกินสเต็กและอาหารญี่ปุ่นอ่า นี่ครับเราก็จะใช้นิ้วของเราเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่าก็จะดูเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าการที่เขาจะเป็นแบบไส้กรอกเนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำนิดนึงอ่ะ
อืม
อ่ะพอครับผม
ปึ๊บอ่าโอเค ที่เราใส่น้ำนี่เพราะอะไร
เขาเรียกว่าเป็น emulsifier นะครับก็คือการให้มันยึดตัวมันกับตัวเนื้อเข้าด้วยกัน
ผมว่าการเป็นเชฟเนี่ยมันต้องรู้จักแบบยับยั้งชั่งใจเหมือนกันนะ ขนาดแบบแค่มานั่งแบบตำเครื่องเทศคลุกหมูเนี่ยก็รู้สึกหิวข้าวแล้วผมเนี่ย
<laughs>
ถ้าเป็นอะไรที่แบบปรุงไปกินไปได้เนี่ยผมบอกเลยว่าหายไปครึ่งนึง
หาเรื่องนึง ตอนนี้นะครับ ของเราหมูบดไส้กรอกของเราอิตาเลียนของเราก็พร้อมแล้วนะครับผม เสร็จก็จะปั้นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอ่ะเปิดเตาก่อนนะ
ดุ้งดุ้ง
อ่ะพี่กายครับใส่น้ำมันลงไปนะครับผมนิดนึง
โชคดีนะครับที่เซนได้ใส่แค่น้ำมัน ถ้าคนที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมจุดเตาไม่เป็น
อ๋อเหรอ
ใช่ยิงก่อนหรือกดก่อน
ยิงก่อนแล้วก็กดเลย กดแล้วก็หมุนซ้าย แล้วก็ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยจบ
รอดแล้วรอดแล้วจุดมาแล้ว
อ่ะเซนก็จะปั้นเป็นก้อนอย่างนี้ อ่ะ
หย่อนลงไป
ตอนนี้นะครับ
ว้าว
บอลของเราก็เสร็จแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้พี่กายอันนี้เลย
หอมจัดเลย โอเค
เดี๋ยวพี่กายบอกนะครับว่าขาดอะไรไหม
โอเคนี่นะฮะ นี่เราชิมมาคนละครึ่งลูกใช่ไหม
อ่ะคือคนละครึ่งอ่ะชิม
โอเค อืม
ทำไมคิดกันนานจัง
อันนี้ต้องถามเซนก่อนว่าถ้าเกิดสำหรับเซนเนี่ยเซนว่าขาดไหม
ขาดบางอย่างบางอย่าง
ถ้าสำหรับผมนะมันอร่อยแล้วอะ แต่ถ้าเกิดมันสมบูรณ์แบบกว่านี้ได้ก็อยากลองชิมดู
อ่า ได้ครับอ่ะก็คือตอนแรกเซนก็เติมนี่ไปแล้วครับพาสลีย์เซนเติมเพิ่มไปเพราะว่าจะได้มีสีเขียวแล้วมีรสชาติของเพิ่มนะครับ
โอเค
น้ำตาลเพิ่มแล้วก็อยากได้ผงกระเทียมเพิ่มผงกระเทียมเซนก็จะแค่
อ๋อ
ลงไปแล้วก็น้ำตาลด้วยครับผม น้ำตาลก็ใส่เยอะ งานพี่กายพี่กายเป็นคนที่มีถุงมือ mix แล้วครับผม
ยำโอ้จัดไป <laughs> เกิดมาผมเพิ่งเคยขยำหมูดิบครั้งแรกเนี่ย
เทคนิคนะครับก็คือนิ้วเนี่ยไว้อย่างนี้เลย
เป็น อย่างนี้เลย
อย่างนี้นะครับแล้วก็จับมือนึงจับถ้วยแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆให้มือมันอยู่กับที่นะครับแล้วก็อย่างนี้
วันนี้เหรอครับ อย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่มือให้มือแล้วก็แค่
มืออยู่กับที่ อ๋ออย่างนี้
เอออย่างนั้นนะครับผม
อ๋อนี่ผมเคยดูน่าจะมาสเตอร์เชฟแหละผู้แข่งขันคนหนึ่งทำหมูไม่สุกกรรมการเขาเททิ้งเลยนะ
ครับผม เหรอ
ใช่
<laughs> ก็มีบ้าง
ไม่เป็น
เอาเซนเซนเคยเจออย่างนั้นปะ
<laughs> ไม่เคยฉันไม่เคยโยนทิ้งฉันไม่เคยโดนเท
โหดมากอันนี้อย่างพอยัง
อ่ะพอแล้วครับ
โอเค
อ่า
มันไม่ค่อยสวยวะปั้นกัน
<laughs> อ่ะพี่กายลองทำครับผม
ได้
อยากได้ชิ้นใหญ่แค่ไหนเอาเลยครับผม อันนี้ดูเหมือนจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับไม่ใช่กรอกแล้วนะครับ
ทำไมหน้าตามันขี้เหร่อย่างนี้นะ
<laughs> อันนี้เป็นเทคนิคนะครับผม
เออเออผมเคยเล่นเกมทำอาหาร Cooking Mama มันมีขั้นตอนมันมีขั้นตอนนี้แหละ
เออ เออ ใช่ผมก็คือจากมือนึงไปอีกมือนึงแล้วก็บีบนิดนึงนะครับผม
เออใช่ใช่เออทรงเริ่มดูดีขึ้นพอโยนไปโยนมา
อ่าใช่ให้โยนไปโยนมา
ครับ
ชิว อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ได้เชฟตัว Italian sausage ของเราแล้ว
ว้าว
มาแต่ถ้าดีนะครับเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาลง
มันจะได้อยู่ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แปะเขาให้
มือมือเดียวก็จะยากหน่อยครับ
แปะเขาให้โอ้โห กลิ่นตีจมูกเลยนะครับหอมจัด
อ่ะตอนนี้นะครับผมเหลือแค่ของพี่กายนะครับผม
เหลือกุ้งพันอ้อยของผม
กุ้งพันอ้อย
เนี่ยอ้อยเสียบตรงกลางนี่ใช่เลยนะครับ
อ่ะ แล้วก็ปิดไฟนะครับผม
นี่พี่เบิ้มมาแล้ว
อ่ะอันนี้ของพี่กาย
โตโหดโตโหด
อ่ะ อ่านี่นะครับก็คือไส้กรอกอิตาเลียนของเรานะครับผมนะ
โคตรเท่
เท่เนี่ยค่อย
ผมไม่คิดว่าจากหมูบดมันจะมาเป็นแบบนี้ได้เลย
อ่าที่เราเห็นชัดนะครับเป็นของพี่กายดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงครับ
นะ โอเคหน้าตาน่าทานมากเลยนะแต่ว่าของผมมันเลยทำให้ดูไม่สมมาตรเลย
อ่า
ปึ๊บ หั่นเหมือนไส้กรอก
มาเดี๋ยวชิมกันเลยไหมครับ
หน้าตามันเหมือนอะไรอะ ไส้กรอกอีสาน
ไม่ใช่ โอ้พี่พูดซะ
ถ้าของผมเนี่ยเหมือนกุ้งพันอ้อย
มาได้
ไม่ถ้าสังเกตเนี่ยมันแบบมีน้ำข้างในตัวเนื้อเยอะมากนะตัวไส้กรอก
ใช่ของซูซี่เยอะนะครับผม
น่าจะฉ่ำน่าดู อืม
อร่อย
อร่อยไม่ต้องชงมาอร่อยจริง
ถือว่าเป็นเมนูที่ดีแล้วก็เป็นไส้กรอกที่อร่อยนะฉันถือเป็นไส้กรอกที่ฉันชอบอืม
อร่อยฮะสามชิ้นแล้ว เวลาผมชิมอาหารหรือว่าทานอาหารเนี่ยผมจะไม่สามารถบรรยายความรสชาติมันออกมาได้แค่รู้ว่าอร่อยกับไม่อร่อยอ่า
โอ้น้องหมูเป็นไงบ้างครับผม
อร่อยฮะกลมกล่อม และยิ่งอยู่ในมือเชฟที่ดียิ่งทวีคูณความอร่อยไปจริงๆผมอ่ะเคยชิมอาหารของน้องเซนแล้วนะครับรอบหนึ่งปกติเวลาผมเล่นเกมเนี่ยไม่มีใครมาหยุดผมได้นะฮะแต่พออาหารน้องเซนวางปุ๊บจอยผมวางปั๊บเลย วางแล้วก็ขอชิ้นที่สี่ปั๊บ งำ
วันนี้ครับก็ต้องขอบคุณพี่กายมากเลยนะครับผม
ขอบคุณเหมือนกันฮะ
ที่มาถ่าย collab กับเซนอ่ะก็เดี๋ยวให้พี่กายฝากช่องนะครับผม
ได้ฮะ ก็แป๊บนึงนะ <laughs> จกอย่างเดียวเลย ก็ขอฝากช่องกายหงิดด้วยนะครับเป็นช่องกับ cast เกมแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ปนด้วยนะฮะ
อ่า
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเซนเหมือนกันครับผมมีเรื่องกินเรียกผมได้ตลอดพร้อมมาโอเค
ครับผม ได้ อ่าครับผมถ้าใครอยากทำเมนูนี้นะครับผมก็หาซื้อได้นะครับหมูบดจาก ซี พี Selection หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
บาย